กับปิเร Lifestyle Channel นะคะ วันนี้เราจะมาผัด
คนตั้งข้อสังเกตว่าแม้จะมีเคสที่มีคนออกมาบอกว่ามีมนุษย์ต่างดาวดูดเข้ายานไปทำการทดลอง
จะว่ากะเพราก็ไม่ใช่นะคะผัดเนื้อนะคะใส่ผักนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะเราก็ทำการ
การที่เรือ ใช้ รีดเอาผลประโยชน์จากสถานการณ์เหล่านั้น
ผัดกระเทียมก่อนนะคะเจียวกระเทียม
ไม่ว่าจะเป็นการปล้นข้าวของปล้นเสบียงหรือเกณฑ์ตัวไปใช้แรงงาน ซึ่งเอาจริงๆมันก็อยู่ทุกทางทำให้มนุษย์แก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสงคราม
ถ้าแม่บ้านสิผัดเผ็ดแม่บ้านก็ย่าน ลูกกับสามีกินบ่ได้นะคะ
คนที่รับเคราะห์กรรมตัวจริงก็คงหนีไม่พ้นประชาชน
แบบไม่ได้ใส่พริกนะคะ
ด้วยเหตุนี้มันจึงมีข้อสันนิษฐานปรากฏออกมาว่า
เราก็จะ รวนเนื้อก่อนนะคะ
ที่พาเบโทแอลกาโดหายตัวไปทั้งเมืองนั้น อาจจะเป็นเพราะเขาได้อพยพโยกย้ายหนีการปกครองเมืองโจโฉ
แล้วแม่บ้านจะใส่พริก ใส่เป็นพริกแห้งเดี๋ยวนะคะ
ไปอยู่ที่อื่น
เดี๋ยว แม่บ้านใส่พริกนี่นะคะพริกใหญ่นะคะ แต่แม่บ้านแกะเม็ดออกนะคะแม่บ้านย่านมันเผ็ดแห้งนะคะ แล้วก็สิเอามาผัด
ธิบดีคนอื่น
เนื้อเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ
ไม่มีการปฏิวัติหรือ
เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ
มากที่สุด ปี 1922 ปี 1927 และปี 1928
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
หลังจากปะทุการต่อสู้ปี 2204 นั้นและก็เกิดต่อสู้กันครั้งใหญ่ขึ้นด้วยซ้ำและจากการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนั้นพวกเราก็จะพบ
ซอสฝาเขียว
ในประเทศบราซิลนั้นพวกเขาไม่มีเหตุจลาจลรุนแรงจนกระทั่งหลังจากจบ
ใส่น้ำมันหอยก่อน
ในปี 1930 ซึ่งผลจากการปฏิวัติครั้งนั้นมันได้นำไปสู่สงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ
น้ำมันหอยนะคะ เลยเบิดแล้วเดี๋ยวคันได้เข้าไปในเมืองสิได้ไปซื้อเครื่องปรุงใหม่
ข้อมูลเก็บไว้ทั้งหมดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มนักรบกองโจรและอาจจะนักรบกองโจรจะเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะออกมาที่ไม่เหนือกฎหมายยังเสียว่าปรากฏว่ากลุ่มนักรบกองโจรที่จับตัวผู้ต้องหาสมัยไม่สามารถพวกเขาได้ดำเนินการปฏิบัติการใดๆจนกระทั่งในเวลาล่วงเลย
ใส่ผักเราลงไปนะคะ
นี่ ราชมนตรีประโยคที่ปรากฏอยู่บนประสาทในเรโอที่เขียนเอาไว้เป็นภาษาโปรตุเกสแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Bendito Salvação ในประเด็นนี้มีบางคนตั้งข้อสังเกตว่าจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของประโยคนั้นนะครับจะมีรากฐานมาจากภาษาละตินซึ่งเป็นประโยคที่เกี่ยว
แม่บ้านที่ใส่ปลาปิกาผงจังหน่อยนะคะ
ที่มนุษย์ที่เกิดจากความเชื่อและมีศรัทธาในพุทธศาสนา รวมถึงคริสเตียน
มันออกเผ็ดๆจังน้อยนึงนะคะ
ตั้งต้นทำการนัก
แต่ว่ามันก็บ่เผ็ดดอกแต่ว่าใส่น้อยนึงนะคะ
มาปฏิบัติอยู่เป็นนิจ ว่าประชาชนเรือโอแอลกาโดทั้งหมดนั้นพวกเขาอยู่ที่ไหน
เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ
และสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง
เพราะรู้สึกว่ามันจะแห้ง
ของประชาชนเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่แต่ ความจริงที่อยู่ใต้ตำนานเล่าขานเรื่องนี้คือชาวเมืองโอแอลกาโดทั้ง 600 คนพวกเขาไม่ได้หายไปไหนเพราะทั้งตัวเมืองและผู้คนเหล่านั้น
<laughs> อุ๊ยอร่อย
เคยมีตัวตนอยู่จริงๆมาตั้งแต่แรกซึ่งทำให้พวกเราสงสัยและให้มันเป็นไปถึงปาฏิหาริย์ที่คนหลายร้อยคนก็หายไปเฉยๆพวกเรา ในการไปสืบค้นข้อเท็จจริงเขาได้ไปเจอกับต้นตอของแหล่งข้อมูลพอดแคสต์อันหนึ่งที่มีชื่อว่า Mystery and Monster ซึ่งผู้ดำเนินรายการของพวกเขา
อร่อยมากเลย
เรื่องราวการหายตัวไปของ
เดี๋ยวแม่บ้านเก็บของก่อนนะคะ
หลายร้อยคนที่เมืองโฮแอร์เมื่อมีหลังทันทีที่เป็นที่ถูกกล่าว
บ่เผ็ดนะคะ แต่ว่าอร่อย
แต่เขาได้เริ่ม จากราย
แบบมีรสชาตินะคะ
ที่มา
และสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะใส่
ทำให้เรื่องราวของเมืองโฮแอร์แวร์เดอร์ที่คลุมเครือจนยากจะหาแหล่งที่มาได้ในทันทีแถม
แล้วเราก็ปิดกระทะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมือง จนกระทั่งในช่วงปี
เรียบร้อยแล้ว
2020 ครับที่มีช่องวิทยุของ BBC
ใส่ตอนท้ายแล้วก็คนมันจะได้หอมๆนะคะ
ได้ออกมาเผยแพร่พอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับและดันมีอยู่ตอนหนึ่งครับที่ช่องพอดแคสต์ของ BBC นี้ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเมืองบล็อกภาษาโปรตุเกสซึ่งบล็อก
เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คืออาหารเย็นของเรานะคะ
แพร่
และยังมีอีกหนึ่งเมนูนะคะ
โดยทางทีมงานเนี่ยแปลบล็อกภาษาโปรตุเกสออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่าเขาเอามาจาก
อันนี้ปลาที่เราทอดนะคะแม่บ้านก็สิมาแกะออกแล้วนะคะแบบบ่มีกลางแล้วก็สิเอา
ความพัฒนาของสำเนียงของ ภาษารัสเซีย และอันนี้ปรากฏขึ้นนี่เองครับที่ทำให้ทีมงานพอดแคสต์เนี่ยต้องหาวิธีที่จะย้อนไปจนเจอกับต้นกำเนิดนางคนหายของเมืองโฮแอร์แวเดอร์ดังกล่าว
ผัดเปรี้ยวหวานเราราดนะคะ นี่นะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยแม่บ้านก็สิแกะออกนะคะ
ถูกเผยแพร่ออกมาเป็นครั้งแรก ในปี 2004 ในบทความที่มีชื่อหัวข้อว่า
แกะเอาแต่เนื้อเพราะว่าแม่บ้านหั่นแบบเป็นแฉกนะคะ
หลุมดำ กลืน กินมนุษย์ซึ่งเขียนโดยมิเคลอส อังเดรโดยเนื้อหาในบทความดังกล่าวจะเขียนบอกเล่าถึงเรื่องราวการหายตัวไปอย่างลึกลับ
จะได้ตักกินแต่เนื้อกันนะคะ บ่ต้อง
ของผู้คนเช่นการหายตัวไปในชั่วพริบตาของกองพันทหารอังกฤษทั้งกองพันหรือเรื่องราวของเรือลำหนึ่งที่อันตรธานหายไปอย่างปริศนา
กังวลกลางนะคะ ปลาแกะก็มีนะอาหารเมนูปลาแกะที่นี่ก็มีนะคะที่บ้านเนี่ย
และตำนานของเมืองโฮแอร์แวเดอร์นั้นได้ถูกเผยไว้เพียงน้อยนิดเป็นย่อหน้าสั้นๆ
แถวนี้บ่แห้ง มากมายนะคะก็โอเค
เพียงไม่กี่ประโยคนะก่อนที่ในเวลาต่อมาเรื่องราวดังกล่าวจะถูกเล่าขานแล้วก็แต่งเสริมเติมรายละเอียดในระหว่างที่มันถูกส่งต่อไปเรื่อยๆจนกลายมาเป็นเรื่องราวที่ผมได้เล่าไปให้ทุกคนฟังในตอนแรก
มันกรอบๆแม่บ้านสิกินเองดอก
feeling เหมือนตอนเล่นเกมกระซิบคำกระซิบประโยคครับที่คนแรกหัวแถวเนี่ยรับสารมาแบบนึงแต่พอถูกส่งต่อผ่านไปเรื่อยๆสุดท้ายปลายแถวเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องคนละเรื่องกันเลยก็มีนอกจากนั้นภายในบทความนี้ยังมีการหยิบยกทฤษฎีเหนือโลกต่างๆโดยอ้างชื่อผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นการหายตัวไปอย่างปริศนาของทหารจีนกว่า
เมนูปลาแกะเรานะคะ
3,000 นายใกล้กับเมืองนางกิงในปี 1937 โดยศาสตราจารย์ทรงลี ด็อกเตอร์ด้านวิชาประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
กรอบนะคะที่จริงกรอบด้วยแม่บ้านกินเองหรอซุ่มยังเสีย
ประเทศจีน You're worth it. But do you really understand what that means? หรืออย่างความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญอย่างศาสตราจารย์เจนลินเซตอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ได้อธิบายถึงการเกิดขึ้นของปรากฏการณ์หลุมดำจนทำให้เกิดรูหนอนดูดกลืนคนหรือสิ่งของเข้าไป
เดี๋ยวสิ Alright เรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่จะส่งไปโผล่ในมิติอื่นหรือทะลุไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป
แกะแบบ ดีๆมากเลย
โดยในตอนแรกที่เราอ่านนะครับมันก็ดูมีความน่า
แล้วแม่บ้านไป
เชื่อถือมีชื่อศาสตราจารย์
warm up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีตำแหน่ง มีสถานที่ที่พวกเขาทำงานอยู่แต่เมื่อพวกเรามาดูชื่อของผู้เชี่ยวชาญที่
ปลา แกะของเรา
ชายคนนี้กระโดดร่มออกมาในสภาพแบบ
นี่ค่ะปลาแกะเรา
และเขาจะมีชีวิตรอดไปได้
แล้วก็
ซึ่งในประเด็นนี้ย้อนกลับไปในวันที่กระโดดนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปว่านักบินบนเครื่องบินลำอื่นที่บินตามเครื่องบินโบอิ้งมานั้น
ที่เรา นี่นะคะ ปลาแกะเรา ว้าว คราวนี้ เยอะมากเลยเปรี้ยวหวานเรา
ไม่มีใครพบว่าประตูท้ายเครื่องถูกเปิดออกเลย และไม่มีใครพบเห็นมันผ่านการมองด้วยตาเปล่า
<laughs> แม่บ้านก็สิเสิร์ฟนะคะเสิร์ฟพ่อบ้านกับลูกแล้วนะคะ
รวมถึงข้อมูลในวันที่คูเปอร์กระโดดจากเครื่องบินนั้น
เราก็จะทำการเสิร์ฟนะคะ
บันไดท้ายเครื่องมันไม่ได้ถูกเปิดออกมาจนสุดครับ
Where's the fish? Where's the fish?
และเมื่อประตูท้ายเครื่องมันไม่
หืม
ได้ถูกเปิดออกมาจนสุด
Where's the fish?
และล็อก
Fish what fish under there
ตามปกติตอนเครื่องบิน
Oh.
landing ลงมันไม่ได้กระแทกกับพื้นรันเวย์อันจะก่อให้เกิดความเสียหาย
เรา Excuse me, excuse me,
Lao, excuse me.
excuse
Why are you saying excuse me? You're not even gonna go over there.
I want to look over there, but you just out
แต่เมื่อแดนคู เปอร์ลงไปยืนอยู่ตรงบันได
right there. Look, fish here, look.
น้ำ หนักของเขา
I'm already take all the fish out.
บวกกับแรงลม บนเครื่อง มันอาจจะมีน้ำ หนัก มากพอที่จะทำให้ตัวบันไดกางออกมาได้ระดับหนึ่ง
You know what? Look, all the meat.
และมีความ
Well, there's barely any meat.
กว้างพอที่คูเปอร์จะกระโดดออกจากเครื่องบินไปได้ และเมื่อเขากระโดดไปแล้ว มัน ไม่มีน้ำหนักอะไรมาถ่วงบันได
Barely any meat.
Yeah, because one fish, darling, most we eat with
บันได ก็ถูกดีดกลับ ไปในตำแหน่งที่มันถูกเปิดทิ้งเอาไว้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นข้อสันนิษฐานและสอดคล้องที่จะอธิบายได้
sweet and
So,
ว่าเหตุใดประตูท้ายเครื่องถึงไม่กระแทกกับพื้น
sour.
รันเวย์
you know what? Maybe I'll have dinner later.
ถ้าหากแดนคูเปอร์กระโดด
<laughs>
Hmm?
ลงทางนั้นจริงๆ
You know what? Maybe I'll have
ซึ่งถ้า
No,
dinner later.
หากว่า
no, no, have now.
ตายในตอนที่คูเปอร์ไปยืนอยู่ตรงประตูท้ายเครื่อง
Right, please.
ภาพของเขาในตอนนั้นเปรียบเทียบราวกับว่า
Give to daddy. It's called ข้าวราดแกง
มัน อะไรกับการที่คูเปอร์ไปยืนอยู่บนแผ่นกระดานกระโดดน้ำที่เขาแข่งกระโดดน้ำ
ข้าวราดแกงนะคะ Go,
กระโดดสูงกันนะมันก็
go, go.
จะโคลงเคลงสั่นสะเทือนไป
Open the door. Why?
มา
What's the matter? Why you say like that?
ทำให้การกระโดดร่มในครั้งนี้ของคูเปอร์มันดูจะซับ
Huh? Right.
ซ้อนและมี
Unless he says, you know, maybe I'll have dinner later.
อุปสรรคมากยิ่งขึ้น
You're like, no.
อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าในตอนที่คูเปอร์เขาอยู่บนเครื่องเนี่ยเขา
Have now.
ได้ขอร่ม
Time to eat.
ชูชีพ 4อันจากเจ้าหน้าที่
Must to eat.
ซึ่งหนึ่งในนั้นมันคือร่มชูชีพฝึกซ้อมบนภาคพื้นดินที่ใช้การไม่ได้
หรือมากิน ที่หลังได้ 6 โมงแลงค่อยแห้งแล้ว
แต่ก็ถูกเตรียมแถมให้คู เปอร์ไป
Corn mafia as well.
อันเนื่องมาจากความผิดพลาดในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ความพีคมันอยู่ตรงนี้
โซฟี่เพิ่นอยากให้เฮ็ดจังซี่ให้นะคะ
เพราะปรากฏว่าร่มชูชีพที่มันใช้ไม่ได้
อาหารแลง
ดันเป็นหนึ่งในร่มชูชีพ2ชุดที่คูเปอร์นำติดตัวตอนกระโดดออกจากเครื่องบินไปด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็นำไปสู่ข้อสงสัยสำคัญเลยว่า เป็นไปได้ไหมว่าในตอนที่คูเปอร์กระโดดออกจากเครื่องไป ตอนที่เขากำลังดิ่งลงสู่พื้นพสุธาที่หลังเขาอาจจะสะพายร่มชูชีพที่กางออกไม่ได้ พอจะใช้ร่มชูชีพสำรองที่สะพายอยู่ด้านหน้า ก็ดันเป็นร่มดัมมี่ที่ถูกเย็บติดไว้อีก นอกจากประเด็นเรื่องร่มชูสงสัยว่า
Enjoy dinner นะคะนี่เหลือของแม่บ้านนะคะแล้วก็แม่บ้านมีออม
เป็นไปได้ไหมนักบินที่กำลังพูดของแดนคูเปอร์คนนี้
กะเพราก็เหลือนิดหน่อยนะคะ Enjoy dinner.
เรื่องข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับอาชีพที่สลัดอากาศคน นี้ได้ใช้ตอนที่เขาขึ้นเครื่อง
Thank you for watching my video.
บินลำนี้นะครับ
Thank you. ขอบคุณค่ะ
จากการค้นคว้า